สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่าน ที่ติดตามรับชมข่าวท้องถิ่นศรีสะเกษทั้งในเขตอำเภอเมืองศรีสะเกษและอำเภอกันทรลักษ์และคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมได้ทางช่อง สี่สิบห้า ซี แซด News ภาคอีสาน เอช ดี จานดาวเทียม ไอ พี เอ็ม หรือจานสีส้ม ข่าวท้องถิ่นประจำวันนี้พบกับดิฉัน Lakkhana Kongkaew ค่ะ และชมรมคนรักในหลวงจังหวัดศรีสะเกษร่วมกับเครือข่ายโรงเรียนศีลห้าตามรอยพ่ออย่างพอเพียงอำเภอขุขันธ์กลุ่มโรงเรียนปลือคันทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ ห้า ธันวาคมค่ะ เมื่อเวลา แปดนาฬิกาของวันที่ สี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ที่โรงเรียนบ้านปลือคัน ตำบลปลือคัน อำเภอขุขันธ์ จังหวัดศรีสะเกษ นายทิวารุงแก้ว ประธานชมรมคนรักในหลวงจังหวัดศรีสะเกษ ประธานเครือข่ายศรีสะเกษโมเดล นายเจตจิต สัมพุทธานนท์ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลปลือใหญ่ นายอุดมโพชัย ครูผู้ทรงคุณค่าของสังคม นายจารึกวงชัยภูมิ ครูผู้ทรงคุณค่าของสังคม นายจำเนียนสัมพุทธานนท์ ครูผู้นำทางจิตวิญญาณของตำบลปลือคัน นายศีมปลือปลัก อดีตกำนันตำบลปลือใหญ่ นายไพศาลพันภักดี ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านปลือคัน ประธานกลุ่มโรงเรียนปลือใหญ่ นายประวิทย์อยู่ยืน ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านมะขาม ผู้ประสานงานโครงการ พร้อมด้วยกำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลปลือคัน ได้นำคณะครูนักเรียน จากโรงเรียนเครือข่ายโรงเรียนศีลห้าตามรอยพ่ออย่างพอเพียง พ่อค้าประชาชนและชาวตำบลปลือใหญ่ทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ วันชาติไทย วันพ่อแห่งชาติ วันดินโลก ห้า ธันวาคม โดยมีพระครูโสธิขันธคุณเจ้าอาวาสวัดตาเบาะเกตมงคล เจ้าคณะตำบลปลือใหญ่ พระครูสุวรรณอุทัยดิษฐธรรมยุทธวัดปลือใหญ่ เจ้าคณะตำบลไผ่พัฒนานำคณะสงฆ์หมู่ใหญ่ออกรับบิณฑบาต นายอาทิตย์จันดีรองผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านปลือใหญ่กล่าวค่ะว่าตำบลปลือคานมีโรงเรียนทั้งหมด หก โรงเรียน เป็นโรงเรียนที่เข้าร่วมโครงการโรงเรียนหมู่บ้านศีลห้าตามรอยพ่ออย่างพอเพียง เรากำลังเคลื่อนเข้าสู่ชุมชน ให้เป็นตำบลศีลห้าตามรอยพ่ออย่างพอเพียงสำหรับข้อต่างในข้อเหมือนของตำบลศีลห้าตามรอยพ่ออย่างพอเพียงคือ ประชาชนทุกหมู่บ้านที่นับถือศาสนาพุทธต้องเป็นสมาชิกหมู่บ้านรักษาศีลห้าครบทุกคน ทุกหมู่บ้านต้องบริหารจัดการแบบบวรบ้านวัดโรงเรียนทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งอย่างน้อยเดือนละหนึ่งครั้ง ข้าวสารอาหารแห้งที่ได้จะแบ่งออกเป็นสามส่วน ถวายพระคุณเจ้า ให้อสมนำไปเยี่ยมผู้ป่วยติดเตียง ผู้สูงอายุ หรือผู้ตกเกณฑ์จปท สนับสนุนโครงการอาหารกลางวัน ศูนย์เด็กและโรงเรียน งดเครื่องดองของเมาทุกชนิดในวันพระ และน้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงสู่การปฏิบัติตามวิสัยทัศน์ที่ว่าสวนครัวรั้วกินได้ รั้วดมได้ รั้วพูดได้ และรั้วมั่นคงแข็งแรง กล้วยหนึ่งหน่อ ไผ่หนึ่งกอ มะละกอหนึ่งต้น ด้านนายจารึกวงชัยภูมิ ครูผู้ทรงคุณวุฒิของสังคมกล่าวค่ะว่า ตนได้หารือกับผู้บริหารโรงเรียน ผู้นำชุมชน ได้ตกลงร่วมกันว่า วันศุกร์ที่หนึ่งของสัปดาห์ โรงเรียนบ้านมะขามร่วมกับชุมชน จะทำบุญตักบาตรที่วัดปลือคันตะวันตก วันศุกร์ที่สองของสัปดาห์ โรงเรียนบ้านปลือคันร่วมกับชุมชน ทำบุญตักบาตรที่โรงเรียนบ้านปลือคัน ศุกร์ที่สามของสัปดาห์ โรงเรียนบ้านปลือใหญ่ร่วมกับชุมชน ทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งที่โรงเรียนบ้านปลือใหญ่ โรงเรียนทับทิมสยามศูนย์สี่ร่วมกับชุมชน ทำบุญตักบาตรที่โรงเรียนทับทิมสยามศูนย์สี่และวันศุกร์ที่สี่ของสัปดาห์ โรงเรียนบ้านโนนสมบูรณ์ร่วมกับชุมชน ทำบุญตักบาตรที่โรงเรียนบ้านโนนสมบูรณ์ โรงเรียนบ้านหลักร่วมกับชุมชน ทำบุญตักบาตรที่โรงเรียนบ้านหลัก ในการจัดกิจกรรมครั้งนี้ต้องขอขอบคุณนายภัทรศักดิ์มนทอง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านปลือใหญ่ นางปดารัตน์วงชัยภูมิ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโนนสมบูรณ์ อสพป ยี่สิบห้า นายประวิทย์อยู่ยืน ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านมะขาม นายแสงอรุณดวงใจ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหลัก นายสุภักดิ์วงแสง รองผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านปลือคัน ที่นำนักเรียนเข้าร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ค่ะ